สวัสดีค่ะ ทุกท่านจะได้พบกับความรู้เรื่องสภาพภูมิศาสตร์กายภาพของไทยที่ส่งผลต่อทรัพยากรต่างๆ และสิ่งแวดล้อมในรายวิชาสังคมรหัสสคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
We got
ประเทศไทยมีความแตกต่างกันทางสภาพภูมิศาสตร์ กายภาพ เนื่องจากมีปัจจัยที่ก่อให้เกิดลักษณะภูมิประเทศคือ หนึ่ง การผันแปรของเปลือกโลก สอง การกระทำของตัวกระทำต่างๆ การกัดกร่อนทำลาย การสะสมเสริมสร้าง สาม การกระทำของมนุษย์ นักภูมิศาสตร์แบ่งสภาพภูมิศาสตร์เป็น หก เขต หนึ่ง เขตภูเขาและหุบเขาทางภาคเหนือ สอง เขตเทือกเขาทางภาคตะวันตก สาม เขตที่ราบของภาคกลาง สี่ เขตภูเขาและที่ราบบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก ห้า เขตที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หก เขตคาบสมุทรภาคใต้ องค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพของไทย โดยมี สาม องค์ประกอบซึ่งมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน และมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม หนึ่ง ลักษณะภูมิประเทศลักษณะของเปลือกโลกแบ่งเป็นสองประเภท คือลักษณะภูมิประเทศหลักไม่เปลี่ยนรูปง่าย ลักษณะภูมิประเทศรองเปลี่ยนแปลงรูปได้ง่าย สอง ลักษณะภูมิอากาศหมายถึงค่าเฉลี่ยของลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นเป็นประจำในบริเวณใดบริเวณหนึ่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งมีปัจจัยควบคุมอากาศเช่นตำแหน่งละติจูด สาม ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คือทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำทรัพยากรแร่ธาตุทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งเป็นสามประเภท คือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถเกิดมาทดแทน เช่น น้ำมันแร่ธาตุทรัพยากรที่ใช้แล้วสามารถสร้างทดแทนได้ เช่น ป่าไม้สัตว์บกสัตว์น้ำทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป เช่น น้ำอากาศ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การรู้จักทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดหนึ่ง เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของมนุษย์การใช้ประโยชน์สูงสุด และรักษาสมดุลของธรรมชาติไว้ด้วย โดยใช้เทคโนโลยีที่ทำให้เกิดผลเสียต่อสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด สอง เพื่อรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพสมดุลโดยไม่เกิดสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ จนทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ทรัพยากรดินดินเกิดจากการสลายตัวของหิน แร่ธาตุและอินทรียวัตถุอันเนื่องมาจากการกระทำของลมฟ้าอากาศและอื่นๆ ส่วนประกอบที่สำคัญของดินได้แก่อนินทรียวัตถุหรือแร่ธาตุ ปัญหาของการใช้ทรัพยากรดินเกิดจากอันเนื่องมาจากการกระทำของลมฟ้า อากาศและอื่นๆ ส่วนประกอบที่สำคัญของดินได้แก่อนินทรียวัตถุแร่ธาตุ ปัญหาของการใช้ทรัพยากรดินเกิดจากหนึ่ง การกระทำของธรรมชาติ เช่น การสึกกร่อนพังทลายที่เกิดจากลมกระแสน้ำและการชะล้างแร่ธาตุต่างๆในดิน สอง การกระทำของมนุษย์ เช่น การทำลายป่าไม้ การปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำซาก การเผาป่าและไร่นาทำให้สูญเสียหน้าดินขาดการบำรุงรักษาดิน การอนุรักษ์ทรัพยากรดินโดยการปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกพืชแบบขั้นบันไดป้องกันการเซาะของน้ำปลูกพืชคลุมดิน ป้องกันการสลางหน้าดินไม่ตัดไม้ทำลายป่าและการปลูกป่าในบริเวณที่มีความลาดชันเพื่อป้องกันการพังทลายของดิน การอนุรักษ์ทรัพยากรแร่ธาตุหนึ่งขุดแร่มาใช้เมื่อมีโอกาสเหมาะสมสองหาวิธีใช้แร่ให้มีประสิทธิภาพและได้ผลคุ้มค่ามากที่สุดสามใช้แร่อย่างประหยัดสี่ใช้วัสดุหรือสิ่งอื่นแทนสิ่งที่จะต้องทำจากแร่ธาตุห้านำทรัพยากรแร่กลับมาใช้ใหม่เช่นนำเศษเหล็กมาหอมใหม่ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อทรัพยากรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหนึ่งการเพิ่มประชากรมีผลทำให้ต้องใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นจึงเกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมมากขึ้นสองการใช้เทคโนโลยีทันสมัยทำให้เกิดทั้งผลดีและผลเสียต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ผลิตสื่อนางสาวพรทิพย์ฤทธิรุ่งเรืองศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครปฐมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม
I want you, but I'm shy. Here's my card, fill it right up.